เฮงเฮง <laughs> มึงทาดลูกไปนอนพี่น้องมาเด้อเด้อ เฮง รับพี่น้องรับรับรับ มีคนแอบเบิ่งน้องรับด้วย ไป เบิ่งคนนอนเลย เอาถุงเงินไปดูน้องใกล้ๆสิอย่าไปแกล้งน้องนะ ถุงเงินห้ามไปแกล้งนะ อืม อ่ะไปนั่งดูน้องเวิงนางเวิงน้องนอนตรงนี้พี่น้อง หมากับแมวดิ วิ เพิ่นอยู่น้ำกันนะความผูกพันเพิ่นมีเด้อจ้านี่ดูเด้อ ถุงเงิน น้องนอนน่ะเพิ่นนั่งเบิ่งน้องถุงเงิน ถุงเงินรักเฮงๆไหมลูกพี่ถุงเงิน ไม่มีคำตอบ แต่ว่าเชิงสิฮักเนะเนะเนะอันดาพี่ถุงเงินแอบมองหนูหลับเหรอ <laughs> พี่ถุงเงิน พี่ถุงเงินแอบมองเฮงเฮงหลับเหรอครับตามตามตามนี่ไอ้ มาแอบมองทำไม แอบมองเฮงหลับเด้อพี่ถุงเงิน ฮะฮะ นะพี่น้องเด้อ ถุงเงิน เก่าอีกแล้ว เมื่อกี้ไปไล่สดหน้าบ้านมาวันใดมัดเนาะบ่ พี่ถุงเงิน แอบมองเฮงหลับเหรอครับ ทำไมเฮงหลับแล้วเฮงไม่หล่อหรือยังไงพี่ถุงเงิน เดี๋ยวมึงถุงเงินถุงเงินนั่งอยู่นี่ นะถุงเงินไปแอบมองน้องหลับเหรอ โอ้ เออเฮงง่วงนอนเหรอครับ เฮงง่วงนอนครับง่วงก็หลับไปเลยลูก หลับไปเลยนะ เฮงเฮงรูปหล่อ มองยังไงเฮงก็หล่อใช่ไหมลูกนะมันง่วงนอน วาย นะ เฮงรูปหล่ออยู่แล้วหลับก็หล่อ มีคนแอบมองเฮงอยู่นี่นี่นี่นอนเบิ่งนอง <laughs> อะรอตั้งรอตั้งรอตั้ง รออยู่แล้วเฮงรออยู่แล้วเพื่อน โอ้ยหุ่นเอ้ยเนาะ จะมันย่องขึ้นเนาะ ย่องขึ้นเยาะขึ้นคักพุ่นนอน ลูกก็ได้ลูกก็ได้ลูกรอลูกไส้หลา ไส้หลาพี่น้องนอนนะ ก็นะมักย่องคัก โอ้ รับแล้วรับแล้ว พี่น้องจ้าคลิปนี้แค่นี้ก็นึกจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องๆด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า รับละ <laughs> ไปละจ้า